พี่ๆเคยเจอปัญหาแบบนี้นะครับ เวลาที่เราจะตักข้าวสารใช่ไหมเนี่ยเทลงไปเนี่ย มันจะหกตามพื้นนะครับ ถ้ามีโต๊ะแบบนี้ยังทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าวางไว้บนพื้นต้องหาไม้กวาดมากวาดอีกนะครับการที่เราใช้งานนะเพียงแค่กด ข้าวสารก็จะลงมา สมมติเราพอใจแล้วก็หยุด ถ้าเรากดยาวๆเนี่ยเผลอกดนะครับ หรือเล่นมือถืออยู่นะครับ เผลอกด เห็นไหมครับว่าถึงเรากดอ่ะ มันก็ไม่สามารถไหลล้นออกมาได้นะครับ มันก็อยู่ปกตินะครับ ดีไซน์นะครับทันสมัยเก็บไว้ที่ไหนก็สวยนะครับ กันมอดกันแมลงได้ดี เวลาที่เราเก็บถ้วยนะครับ เราสามารถเก็บแบบนี้แล้วก็พร้อมที่จะใช้งานได้ หรือบางคนได้แบบฉันไม่ว่ามันไม่สวยนะ นี่เราก็ทำแบบนี้ เมื่อเราใช้งานไปเรื่อยๆเนาะ ปริมาณข้าวสารของเราก็จะลดลงลดลง และที่สำคัญนะครับเราก็เปิดเติมได้ง่าย ก็เติมลงไป แต่ทีเนี้ยของเก่านะครับ มันก็จะทยอยนะครับ ใช้งานออกไป ของใหม่ก็ค่อยๆลงไป กลายเป็นว่าเราจะใช้ไปตามอายุของข้าวที่เราซื้อมานะครับ ข้าวใหม่ก็จะใช้ทีหลัง ข้าวเก่าก็จะหมดไปก่อนนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับ สามารถนะครับกักเก็บกันมดกันแมลงได้ดีนะครับ แล้วก็กดที่จะใช้งานอีกนะครับ นี่เลย ใครสนใจนะครับ กดที่ตะกร้าซ้ายมือได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำนะครับ ข้าวไม่หกแม้แต่เม็ดเดียวนะครับ